มีคำถามที่ค้างคาใจมาตลอด
ค่ะ
กลับไปที่ Starlympics วันนั้น
อ่า
พี่อยากรู้ช็อตนั้นมาก
ไวรัล
เล่าหน่อยสิมันทำไมมันเราวิ่งเร็วอะไรขนาดนั้นล่ะ
ไม่ใช่คือ อ้าวผมขอเคลียร์ก่อนคือทุกคนทุกคนเขาเข้าใจผิดเขาจะคิดว่าเหมือนผมอะไปวิ่งตัดหน้าพี่วิน
เออ
คือผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่เห็นพี่วิน คือ
อืม
จังหวะนั้นมิกเขายิงมันเป็นประตูชัย
ใช่
ค่ะ
ประตูที่ทำให้ทีมทีมชนะ
โอ้ยลูกนั้นผมรับไม่ได้เลยผม
เอออ๋อใช่น้องพอเป็นเป็นโกด้วยแล้ว
นิ้วหัก
คือ
นิ้วหักเลย
มัน
นิ้วเขาหักแล้ว
แวะแวะแวะ ช็อต
ไม่
นิ้วเขาหัก
เลย
ก็ก็ก็นั่นแหละไม่มีอะไรก็คือแค่บรรยากาศมันพาไปคือเขาทีมชนะเราก็ดีใจผมก็วิ่งไปเฮกับน้อง
แล้ว อ
ก็ไม่ได้แต่คือผมแค่ลืมดูว่าพี่ชายเขาอะอยู่ข้างหลัง
ืม อ๋อ
ภาพมันเลยออกมาดูเป็นเหมือนผมไปกระโดดตัดหน้าเขาแต่นั่นแหละ
ก่อนเลยคนแรก
ใช่แต่จริงๆแล้วคือผมไม่เห็นพี่วินใช่
อ๋
เพราะ
ใช่ใช่
อ
ว่าได้ยินสัมภาษณ์พี่วินไหมคะ
อืม ได้ยินนะ
พี่วินพูดว่า
เหมือนจะเหมือนจะเหมือนจะเหมือน
พี่วินพูดว่าอะไรจำได้ไหมคะ
เหมือนจะเหมือนจะได้ยินมาที่เขาบอกว่า เป็นอะไรนะเป็นใคร
มีคนวิ่งตัดหน้าเขาเขาอุตส่าห์นี่น้องเขาบอก
เออ เออแบบเขาเขาบอกว่าเขาวิ่งเร็วแล้ว
พี่
<laughs> อยู่ดีๆมีใครไม่รู้มาตัดผมก็
พี่ชายต้องหลบให้เอ
เออ มีอะไรจะบอกพี่วินตอนนี้เลยไหมคะ
อ
ก็ ขอโทษนะครับพี่
พี่น้องกำลังจะยินดีกันแต่แบบ partner ของเราต้องมาก่อนเออเป็น moment น่ารัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพันต้องเข้าก่อน